แล้วที่เราจะแก้ปัญหายังไงตอนนี้ ทางออกคืออะไรที่เราลองพูดมาสิ
เขาบอกว่าเขาจะ เลิกช่วยคนอื่น และโฟกัส หน้าที่และภาระของตัวเองค่ะ
อันเจลเพื่อนไม่เคยได้เงินเอาคืน คือผมจะบอกว่าซัมติดนิสัยอย่างหนึ่งชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วบัตรอันเจลที่ผมให้นะคนดูลองคิดภาพตามนะเว้ย ผมให้บัตรอันเจลซัมไปเยอะมากนะ ไอใบเนี้ยใบสีฟ้าเนี่ยมันใบละ10,000นะคนดู ถ้าตั้งแต่ที่ให้มาไม่อย่างต่ำคือ5ใบ5 ถึง 10ใบผมจำไม่ได้ผมให้ไปกี่ใบ แต่อย่างต่ำใน5 ถึง 10ใบ ใบอื่นผมก็เคยให้แต่ผมมองตรงนี้ มันใบละหมื่นนะคนดู แล้วชอบเอาไปให้เพื่อนอ่ะผมเคยถามรอบนึงผมหลอกถามรอบนึงว่าเอาไปให้เพื่อนใช่ไหม แล้วบอกว่าใช่ด้วย มันใบละหมื่นนะเว้ยคนดู อันเนี้ย บางคนอาจจะไม่รู้ราคาของมันนะ แต่มันใบละหมื่นนะ เพราะฉะนั้นต่อจากเนี้ยผมจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ปูนผมจะซื้อราคาปกติ ถ้าขายผมจะซื้อ1,300บัตรอันเจลผมก็จะไม่ให้ ให้ทำเองทุกอย่างผมช่วยเหลือตลอด อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ไม่งั้นจะติดนิสัยครับ ผมจะไม่ช่วยเหลืออะไรเลย บัตรอันเจลผมจะไม่ให้แล้ว ตั้งแต่แรกที่มาคุยกันผมช่วยตลอดเพราะผมอยากให้ซัมมี ผมให้ยืมเงินซื้อรถเพราะอยากให้อยากไม่มีรถทำงาน ออกให้ก่อน เพื่อที่จะหาเงิน กับสิ่งที่ตัวเองอยากได้คนดูลองคิดภาพตามผมหน่อยผมอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ แต่ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนี้แต่ผมไม่มีเงิน แต่บัง เฮ้ยเอาเงินพี่ไปก่อนไปซื้อมา แล้วผมก็ต้องนั่งทำงานคืนเก็ตปะมันไม่มีเวลาที่จะไปช่วยคนอื่นแล้วอะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะต้องคืนเงินวันไหนเท่าไหร่ แต่คำพูดมันคือคำพูด ผมให้เวลา1 เดือน ที่จะหาเงินมาคืนผมอาจจะไม่ได้ให้1 เดือนผมไม่ได้ใจร้ายขนาด30 วันต้องมาคืน2 ล้านเป๊ะๆไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่เป็นคนแบบนั้น ดูแลเรื่องอาหารเรื่องซ่อมรถพอเดี๋ยวเคยตัวใช่ครับคือเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ที่เกิดผมช่วยไป และช่วยตลอดเวลามันก็จะเคยตัวพอเคยตัวมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเห็นป่ะมันจะออกมาแบบที่เห็น ผมใจดีเกินไป ที่อธิบายเขาฟังดิ ว่า300,000ไปใช้อะไรบ้าง
ใช้ไปประมาณ แสน
ฮัลโหลหูดับหรือเปล่า
ไม่ดับค่ะ เขาก็
กระเป๋าอะไรคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
กระเป๋าอะไรคะ
101ค่ะ
ต้องรู้สิเพราะเงินที่รักต้องรู้ว่าที่รักใช้อะไรบ้าง
เขาใช้เงินแล้วเขา
เอาไปเล่นไพ่ชัวร์เลยผมว่า มันมีทางเดียวเว้ยที่เงินจะออกไปคือการพนัน อยู่ที่ว่าจะยอมรับหรือเปล่า ที่เอาไปให้คนอื่นยืมเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ที่รักจำได้ไหมว่าวันนั้นที่รักบอกเขาที่แลนด์เหลืองว่า จะเอาไปก่อนไหม3 หรือ 4 แสนเนี่ยเขาจำไม่ได้ เขายังจำได้อยู่เลยเขาบอกไม่เป็นไรรอครบ500,000ก่อนก็ได้เพราะที่รักตั้งใจจะเอามาให้ก้อนแรกคือ500,000ถูกไหม
ใช่
แล้วเงินอยู่ไหนคะ
เออ อยู่ที่ อีสปอร์ต60,000ค่ะ อยู่ที่ตำรวจอีกประมาณ 30,000ค่ะเพราะว่า โดนจับ โดนปรับทีละ4,000ไม่รู้ตอนนั้นทำอะไร แล้ว เมื่อก็ อยู่ที่เพื่อนอยู่ที่น้องสาวอีก50,000ค่ะ แล้วเขาก็แบ่งเงินมาทำกล่องส้มว่าจะทำงานดำแล้วก็
ที่รักพูดมานี่มันยังไม่ถึง200,000เลยนะ
ไม่ใช่ไงคะ
แล้วอยู่ไหนคะที่เหลือ อีสปอร์ต60,000ให้น้อง50,000 100,000ทำกล่องซ่อม10กล่อง18,000 200,000 130,000มีอะไรอีกอ่ะเปลี่ยนสีรถเต็มที่สีรถไม่เกิน 40,000
เขาจำไม่ได้อะที่รักเขาแค่รู้ว่าเงินมันหายไปแล้วเขาพยายามจะทำให้มันกลับมาเท่าเดิมแต่
เงินแก๊งจ่ายไปเท่าไหร่คะ
ฮะ
เงินแก๊งจ่ายหรือเปล่า
70,000ค่ะ
70,000 200,000 220,000นิดหน่อย
แค่นิดเดียวนะ แต่บอกเรนนี่ไว้ว่าที่เหลือเดี๋ยวจะจ่ายตอนสิ้นเดือนก่อนวันที่30
ที่เขาบวกมาเนี่ยมันประมาณ200,000ไม่เกิน250,000อีกแสนกว่าหายไปไหนคะ
ไม่หายค่ะอยู่ในตู้ไงเป็นเงินแดงเขาบวกกับเงินแดงด้วย ที่เขาบวกค่ะ
มันก็เกินแล้วสิรักถ้างั้นนะ นี่ที่รักมีเกือบ600,000เลยนะถ้าบวกกันในตู้อะ
ตู้ตอนนี้เขาเหลือ160,000ค่ะ
น้องที่รักอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
คนที่ช่วยเหลือ คนที่เหลือคนที่ที่รักช่วยชื่ออะไร
แอนนาค่ะที่รัก
ไม่เขาไม่คิดจะหาเองเลยเหรอ
น้องก็หาเองค่ะแต่ ฟาร์มคนเดียวมันเหนื่อยก็เลย ช่วย
ที่รักจะเอาน้องคนนี้เข้าแก๊งเหรอ
ใช่ค่ะใช่น้องจะเข้าแก๊ง
ทำไมไม่ให้แก๊งช่วยฮะ
ก็ แก๊ง มีแผนของแก๊งอยู่แล้วค่ะ เขากับเรนนี่ก็เลย แยกออกมาช่วย
ก็คือแก๊งยังไม่พร้อม
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือว่าแบบ
เอาตังค์มาเล่นไพ่หรือเปล่า
ไม่ค่ะถ้าเล่นเขาก็เล่นแล้วเขาได้แล้วเขาก็เก็บแล้วเขาก็เลิกค่ะ แต่ไม่แทบไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เขาขอโทษค่ะที่เขารักษาคำพูดกับเธอไว้ไม่ได้อ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
ผมไปใส่ผ้าปิดปากแก๊งพี่ไปใส่ผ้าปิดปากแก๊งมาไงก็เลยไม่ได้ใส่อัน แล้วจะยังไงต่อ
ก็ ถ้าวันที่20แล้วเขายังไม่ให้เงินเธอเธอก็ ยกรถไปเลยก็ได้ค่ะ
ที่รักให้เขาไม่ได้หรอกค่ะอีก5 วันกับเงินอีก500,000อะที่รักหาไม่ได้หรอก เขามั่นใจ100%แล้วเขาไม่อยากให้ที่รักไปหยิบยืมใครมาด้วย เขาช่วยที่รักทุกอย่างนะไม่ใช่ไม่ว่าจะเรื่องไหนเขาก็ช่วยที่รักทุกเรื่องเลยนะ แต่ที่รักไม่ช่วยตัวเองเลยอะที่รักเอาแต่ช่วยคนอื่นอะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรอันเจลไม่ว่าจะเป็นเงินที่รักเอาให้คนอื่นหมดเลยอะ ที่รักมีภาระของตัวเองอะแต่ที่รักก็ยังไปช่วยคนอื่นอะ
เขาผิดก็ผิดเถอะ
ช่วยตัวเองฟังแล้วมันไม่แปลกหรอก แต่พวกมึงอะแปลก ไอ้สัตว์ไอ้คำว่าช่วยตัวเองเนี่ยมันไม่แปลกหรอกแต่มึงอะพวกมึงอะแปลก ใช่แล้วที่พูดถูกครับ ผมไม่เคยทวงเขาสักครั้งเดียวนะสักครั้งเดียวผมไม่เคยทวง เพราะผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่แดดดี้พูดมันไม่ได้เรื่องใหญ่เลยเรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมันเรื่องใหญ่คืออยากให้เขาอะรู้จัก
เธอ เอารถคืนไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยว เขาไปทำงานขาวก็ได้ แล้วเอาไว้เขามีเงิน เขาค่อยเอาให้เธอ แบบนี้จะดีกว่าไหมคะ
เขาจะเอามาเพื่ออะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร
อืม
แต่ที่รักลองพูดมาเลยว่าที่รักจะทำยังไง
อืม อะไรเหรอคะ
ที่รักลองพูดมาสิว่าที่รักจะทำยังไง วันหนึ่งที่รักหาเงินได้เท่าไหร่
วันหนึ่งเหรอคะ มันไม่แน่นอนอ่ะที่รักถ้าวันไหนเขาโจกแคปแล้ว เขารอด เขาก็จะมียามาขายแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ
ที่รักมีมอร์ฟีนกี่ขวดคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
เหลือ200ประมาณ230ค่ะ
ถ้าที่รักขายมอร์ฟีน230มันก็จะมีเงินเป็นประมาณ300,000กว่าใช่ไหม แต่ถ้าที่รักไปจกแคป โดนจับที่รักจะเสียเงินประมาณ14,000ต่อเคส ที่รักคิดว่าไหนคุ้มกว่ากัน <coughs> คุ้มกว่ากัน <coughs> ใช่เขาไม่เข้าใจที่เราจะบอกใช่ครับ ผมไม่ได้อยากให้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวผมอยากให้เขามองว่าตอนนี้เขามีภาระอยู่ เขาควรจะทำอะไรเขาไม่ควรจะทำอะไรแค่นั้นเองครับ ถ้าที่รักคิดว่าจกแคปมันเสี่ยงที่รักก็ไม่ต้องทำ ก็ไปจกปูนเอามอร์ฟีนไปขาย
เขาขอโทษนะ
เขาไม่ได้จะโกรธที่รักนุ้ยเขาอยากให้ที่รักรู้ว่าที่รักต้องทำอะไรอะ ที่รักมีภาระที่รักต้องจัดการภาระของตัวเองก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น
ค่ะ
การคืนรถมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ที่รักคิดว่าที่รักจะคืนรถมาแล้วค่อยไปยืมรถเพื่อนทำงานก็ได้ มันไม่ใช่ทางออกอะ ที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ที่รักรู้ว่าที่รักต้องทำอะไร แก้ปัญหาตรงไหน
เข้าใจค่ะ
หนึ่งที่รักคือไม่ต้องที่รักต้องเลิกช่วยน้องคนนั้นไปก่อน เพราะที่รักไม่พร้อม
ค่ะ
ในเมื่อคนสองคนเห็นว่าจะเอาแอนนาเข้ามาในแก๊งแต่ทั้งแก๊งยังไม่พร้อม มันก็คือไม่พร้อมไหมที่รัก
ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าระบบแก๊งที่รักเป็นยังไงทุกคนต้องเห็นด้วยไหมอันนี้เขาไม่รู้ แต่ในเมื่อถ้ามันจะเอาคนเข้าแก๊งอ่ะทั้งแก๊งมันก็ต้องช่วยหมดสิ ไม่ใช่ช่วยอยู่สองคน อย่าติดเกรงใจคนอื่นเกินไป อย่าใจดีเกินไป แล้วลูกอีกสองคนน่ะ ยางแตกได้ไงวะเฮีย โอเคไอ้เหี้ยคุ้มค่าที่กูปั๊มแม่งไกลกูจัด ไอดอลหรือเปล่าไม่ใช่ไอจอน แล้วที่เราจะแก้ปัญหายังไงตอนนี้ ทางออกคืออะไรที่เราลองพูดมาสิ
เขาบอกว่าเขาจะ เลิกช่วยคนอื่น แล้วโฟกัส หน้าที่และภาระของตัวเองค่ะ แล้วก็ จะพยายามรักษาคำพูดด้วย
ผมไม่ค่อยอยากพูดเลยแต่เดี๋ยวแม่งจะแรงเกินไปช่างมันแล้วกันแค่นี้แหละ อืม งั้นไปเถอะที่รัก
ทำไมอะคะ
เนี่ย airdrop ข้างๆนะ ตอนแรกผมจะบอกว่า จะอย่าเลยเขาจะได้มีรู้ว่าเขาต้องทำอะไรเนี่ยแบบนี้แหละ ไว้ที่รักพร้อมอ่ะที่รักพร้อมที่จะช่วยคนอื่นที่รักค่อยช่วยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ